สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องเยว เรซซิ่งนะทุกคนก็วันนี้ผมก็จะเอาแท็บเล็ตของเพื่อนของตากล้องนะทุกคนเอามาเชื่อมต่อกับสาย OTG นะทุกคน มาดูนะทุกคนว่ามันจะเชื่อมกับเมาส์ของเราได้หรือเปล่านะทุกคน มาดูเลย ขั้นแรกครับ ให้เรากดเปิดตรงนี้เลยครับนี่ กดเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จะติดแล้ว ให้เราเลื่อนไปก่อน นี่ครับนี่ ให้เราโหลดแอป ยู เอส บี OTG มานะครับทุกคนนี่ แล้วให้เรากดเข้าไปเลย อ่ะตากล้อง แล้วทีนี้มันก็จะมีเครื่องหมายถูกถูกมาอย่างเงี้ยนะทุกคนแปลว่าเชื่อมต่อกับสาย ยู เอส เฮ้ยไม่ใช่สาย OTG ของเราได้นะทุกคนบอกเลย ให้เรานำสาย OTG เสียบไปในช่องสายชาร์จตรงนี้เลยนะทุกคน นี่ครับนี่มันก็จะประมาณนี้นะ นะครับทุกคนนี่ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ให้เรานำสายเมาส์ของตัวนี้ มาเสียบกับสาย OTG นะทุกคนมาดูกันว่ามันจะเชื่อมต่อได้หรือไม่สาม สอง หนึ่ง วุ๊บ นี่ครับทุกคนนี่ มีเสียงไฟขึ้นนะทุกคนแปลว่าใช้ได้นี่ครับทุกคนนี่เห็นเมาส์ไหมครับนี่ นี่ครับนี่เมาส์ มาดูกันนะทุกคนว่าจะทำอะไรได้ เข้าไป TikTok เลยนะทุกคน นี่ก็เข้าได้นะทุกคนแต่ว่า เสียงมาก่อนเลย นี่นะทุกคนนี่ กดใจก็กดให้ได้ นี่ เวลาเลื่อนก็ให้เรา นี่ เวลาเลื่อนก็ให้เราหมุนตัวนี้นะทุกคนนี่ ผมจะหมุนเลยนะครับ ก็ นี่ แล้วผมจะหมุนให้ดูเลยนะครับนี่ ปึ๊บ เห็นไหมครับนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ